สวัสดีครับผมนายภาณุพัฒน์แดงเขียวครับ ในหัวข้อวันนี้นะครับ Tokens Outline โดยรวมครับจะมีหัวข้อความหมาย Synchronous โดย Synchronous จะแบ่งแยกย่อยเป็น2หัวข้อครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเวลา หัวข้อถัดมาครับ Asynchronous หัวข้อสุดท้ายนะครับ สรุปครับ ความหมายนะครับซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์โทเค็นเป็นตัวที่จะใช้สร้างรหัสผ่านนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เรียกว่า Dynamic Password ในขณะที่กำลังเข้าสู่ระบบนะครับ ระบบเครือข่าย แบ่งออกเป็น 2 วิธีนะครับ ก็คือการ synchronous แล้วก็การ asynchronous นั่นเองนะครับ synchronous จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะเข้าไปใช้งานล็อกอินในระบบหนึ่งนะครับ ของแพลตฟอร์มหนึ่งในเว็บไซต์นะครับ และเขาถามหาตัวโทเค็นนะครับ ที่เราเคยผูกหรือว่าเชื่อมต่ออยู่กับทางเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะมีการให้เรากดนะครับ กดโทเค็นที่เรามีอยู่นะครับ เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะครับ จะสามารถปรากฏเลข OTP หรือว่าเลขการ confirm รหัสผ่านนะครับ เป็นลักษณะเหมือนการใช้ password ชั้น 2 นะครับ ปรากฏขึ้นมา 6 ตัว แล้วก็นำเลข 6 ตัวเนี่ยนะครับ ไปกรอกบนเว็บไซต์นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่เขาถามหานะครับ ว่าเขาจะต้องการเลขอันนี้นะครับหลังจากนั้นเรากรอกเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันไปเพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ ระบบนะครับจะทำการนำเลข 6 ตัวที่เรากรอกมานะครับ ไปตรวจสอบกับในระบบในฐานข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่ารหัสที่เรากรอกมานั้น ตรงหรือเปล่าที่อยู่ในฐานข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า ถ้าสามารถตรงและถูกต้องนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้ครับหัวข้อถัดมาครับ synchronous ขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ในหัวข้อนี้ครับจะมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โดยการทำงานในลักษณะนี้นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ก็คือลักษณะเดียวกันเราต้องเข้าไปใช้แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ เขาจะถามหารหัส 6 หลักของเรานะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างของ Google Authenticator นะครับ ซึ่งผมก็ใช้งานอยู่นะครับ เขาจะมีหน้าตาแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับแอปพลิเคชัน ขึ้นมาปรากฏเลขของ OTP ที่เราได้ทำการผูกไว้นะครับ 6 หลักนะครับ โดยไอ้เลข 6 หลักเนี่ยนะครับ จะทำการเปลี่ยนแปลงไปทุกๆ 30 วินาทีครับ อย่างเช่นวินาทีที่ 1 นะครับ เลขปรากฏ 767072 นะครับ และวินาทีที่ 31 นะครับ เลขตัวนี้จะหายไปครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเลขตัวชุดใหม่ขึ้นมานะครับ 6 หลักเหมือนเดิม เราก็จะนำรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ไปกรอกตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เขาเรียกหานะครับ ว่าเขาต้องการรหัส OTP 6 หลักนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดลงทะเบียนหรือกดล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็มีลักษณะเดียวกันกับหัวข้อที่ผ่านมาก็คือเซิร์ฟเวอร์ก็ทำการตรวจสอบนะครับนำเลข 6 หลักนี้ไปตรวจสอบเช่นเดียวกันไปเปรียบเทียบว่าตรงกับข้อมูลที่มีอยู่ในฐานข้อมูลหรือเปล่า ถ้าตรงและใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้นั่นเองครับ หัวข้อถัดมาครับ asynchronous ครับ การพิสูจน์ตัวตนนะครับ แบบ asynchronous นะครับหรือเรียกอย่างว่า challenge response นะครับ ถูกพัฒนาเป็นลำดับแรกๆนะครับ ของการใช้งานนะครับ รหัสผ่านซึ่งเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผู้ใช้นะครับ ต้องการจะเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้ก็จะต้องทำการร้องขอไปยังเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการส่ง challenge string กลับมานะครับ กลับมาให้ยังผู้ใช้นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้ได้กรอกลงในโทเค็นนะครับ ที่ผู้ใช้ถืออยู่นะครับ จากนั้นโทเค็นก็ทำการคำนวณรหัสผ่านออกมานะครับ ให้ผู้ใช้นำไปกรอกบนแพลตฟอร์มนะครับ บนเว็บไซต์นะครับ เพื่อจะนำการเข้าสู่ระบบต่อไปนะครับ ตัวอย่างการใช้งานโทเค็นนะครับ ก็ในลักษณะตัวอย่างนี้ครับ ผมจะเอาของ bank account นะครับ ของธนาคารมานะครับมายกตัวอย่าง ก็คือรอบแรกนะครับเขาจะถามหา account number นะครับ ก็เราก็กรอกข้อมูลไปนะครับไอตัวสีแดงๆเนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ6หลักกรอกไปบนโทเค็นที่เรามีอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็เราจะดูที่ transaction amount นะครับลำดับที่2นะครับ ภาพขวามือล่างนะครับ ก็เราจะกรอกจำนวนเนี่ยไปนะครับ 1,500.17 เนี่ยครับ เราก็ไม่ต้องกรอกจุดนะครับ ก็กรอกเป็น 150017 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าสองอันนี้ถูกต้องนะครับ ก็จะนำไปสู่การกรอกข้อมูลถัดไปก็คือ Secure Sign Code นะครับ คือรหัสความปลอดภัย 6 หลักนี่เองนะครับ ก็จะมีปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทเค็นเรานะครับ เราก็นำรหัสนี้ไปกรอกบนแบบฟอร์มนะครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นกระบวนการไปนะครับ โอเคครับหัวข้อท้ายสุดนะครับ ก็คือหัวข้อสรุปครับ การพิสูจน์ตัวตนนะครับ ในแบบต่างๆนะครับ ทั้ง Client แล้วก็ Server นะครับ จะมีรหัสผ่านเก็บเอาไว้นะครับ แต่แบบ Synchronous นะครับ จะไม่มีรหัสผ่านเก็บเอาไว้ Client เนี่ยครับจะต้องทำการติดต่อไปยัง Server ด้วยตัวเองนะครับ ก่อนที่จะนำรหัสผ่านจริงนะครับทำให้การพิสูจน์ตัวตนแบบ Asynchronous มีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่า Synchronous มากนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ